ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ TwoToneTalk ดำเนินรายการโดย พลอยศรีสุโร และตปากร พุทธเกต ควบคุมการผลิตโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยศรีสุโรค่ะ
สวัสดีครับตปกรณ์พุทธเกตครับ
พบกับเราสองคนนะคะ ในรายการ TwoToneTalk ค่ะ โอ้โห วันนี้ มาราธอนมากเราสองคน <laughs> นี่ยังคิดว่าจะไม่รอดแล้วนะ
เออแต่ถ้าไม่ไม่มาวันนี้ก็ไม่รู้จะมาวันไหน
อ่ะ ใช่มาหมดแล้ว
คุณผู้ฟังอาจจะงงว่ามันพูดอะไรกันก็คือ
<laughs>
นัดอัดรายการ
น่า
ก็คือด้วยความที่ว่าสองคนนี้มีภาระการสอนนะ
ใช่ ทั้งคู่
นั่งหัวเราะมา
<laughs> โอ้ยอยากจะให้คิดว่าเป็นการหัวเราะ
ไอไอ
นี่ยังไม่ดีขึ้นเลยเนาะ แบบหมายหมายถึงว่าเอาดีแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้หายขาด
คือคุณพลอยมีอาการไอ
เหมือนเป็นภูมิแพ้
เออแต่
มาอย่างหลาย
หลายหลายวันแล้ว
หลายสัปดาห์ เป็นสัปดาห์แล้วดีกว่า
เป็นสัปดาห์เออ
จริงๆ รายการ เอ่อ ซีนีมาคาเฟ่ก็
มีไหม
ครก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 ไอบ้างแต่ว่า
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง
ไม่ถึงขนาดนั้น <coughs>
เนี่ย เบอร์กันไป
อ่า
แต่นี่ก็คือเป็นการไอแบบ
<coughs>
prime time เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวแค่อยากจะอวด
แล้วยิ่ง วันนี้ยิ่งอัดรายการแบบที่ใช้เสียงกันมาแล้วเต็มที่ทั้งดิฉันแล้วก็ทั้งคุณตะด้วย
อ่า
โอ้โห
เช้าสายบ่ายเย็นก็คืออาจจะมีการเสียงเหินกันบ้างกันแล้วกัน
<laughs> เสียงหลง
สวัสดีอะไรเงี้ย
<laughs> ฝาก
เรื่องที่จะพูดกัน
พี่ธเนศช่วยปรับโวลุ่มเสียง
โหจูนกันตาเหลือกอะ
<laughs> เด้อ
แต่จะบอกว่าพี่เนตรก็อาจจะต้องกลุ้มกับอีกส่วนหนึ่ง
นะ
บนเนื้อหาที่จะพูดกันวันนี้
เดี๋ยว
แต่จริงๆจะพยายามให้ซอฟต์ที่สุดนะฮะและพยายามที่แบบว่าให้พี่เนตรทำงานง่ายที่สุด
อ่า อ่า
แล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่คุณผู้ฟังทุกกลุ่มคน
อ่า
สามารถเขาเรียกอะไรเอ่อเข้าใจ
อ่ะ
ซึมซับกับมันได้ด้วยกัน
จริงๆก็ประสบเจอด้วยแหละมั้ง ก็อยู่ในชีวิตของเราแล้วล่ะ
ตอนนี้นะตอนนี้
นะ
จริงๆเรื่องที่จะพูดกันวันนี้เนี่ยมันเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษที่
อืม
อาจจะเคยได้ยินบ้างบางท่านบางท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วบางท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับเป็นคำว่า echo chamber
โอ้โห วันนี้มาแบบตัวตึง เสียง <laughs> อ่า
เหมือนดีดสุดท้ายแล้วจะหมดแล้ว
หมดก่อนที่จะ
คนจะล่วง
ก่อนที่จะร่วง
echo chamber แปลว่าอะไรคุณพลอย
ฮะ มันแปลตรงตัวยังไงล่ะ เป็นห้องแห่งเสียงสะเขาเรียกว่าห้องแห่งเสียงสะท้อน
echo คือสะท้อน เออ
อ่า
ห้องสะท้อนคือ chamber มันมันอารมณ์ประมาณไหนห้องใหญ่ห้องเล็ก
เออ ไม่ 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 เขาก็ไม่ได้ระบุเนาะ
มันก็ไม่รู้ขนาด
คงไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าสามารถที่จะแบบเกิด ทำให้เกิดเสียงสะท้อนได้ พูดออกไปแล้วก็แบบมีเสียงสะท้อนกลับมาอย่างงี้
อืม คำคำนี้มันมันหมายอย่างที่คุณพลอยบอกไปมันคือการเหมือนเรานั่งอยู่ในห้อง
ค่ะ
คนเดียวนะ
เออ
ห้องห้องหนึ่งแล้วก็พูดอะไรออกไปเนี่ยก็ได้ยินเสียงตัวเองอะสะท้อนกลับมานึกถึงหนังเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ เรื่องอะไร
ละครโบราณ
อ่ะ
เคยที่มันไปตะโกนอยู่ตามริมหน้าผาคุณพลอยต้องเกิดทัน
เหินฟ้า
มั่นใจ ไอ้เหินฟ้าเนี่ยไม่
อันนี้เขาไม่ได้เป็นห้องไง
อ่าแต่ feel คล้ายๆกันแล้วกันเป็น
อา อา
echo กลับมาเหินฟ้าเหินฟ้าเหินฟ้า
อา ฟ้าฟ้า ฟ้า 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 อย่างงี้กลับมา
<laughs> มาคำเดียวอะ
อ๋อ
ไอ้เหินฟ้าเนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยมีความหมาย
อืม
คือเหินฟ้าก็เหินไป
อืม
อีนางเอกเนี่ย
<chuckles> เดี๋ยว
ค่อนข้างจะมีปัญหา
เออ
เพราะมันชื่อสวย
จำไม่ได้แล้วอะ อ๋อ เออ ใช่
อ่าเหินฟ้ากับสวยไอ้เหินฟ้าเนี่ยเหินฟ้าเหินฟ้าเหินฟ้าไดีนกลับมาก็แค่เหินฟ้า
ๆ ๆ อา อา
ไอ้สวยเนี่ยดิสวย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 
<chuckles> แล้วมีปัญหาตรงไหน?
ก็ถ้ามันเป็นคนคนเดียวในห้องนั้น
อา
แล้วมี มีเสียงสะท้อนกลับมาว่าสวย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 
อา
มั่นใจไหมล่ะ
ก็มั่นใจ
อ่ะเห็นไหมอยู่ๆก็มั่นใจขึ้นมาซะงั้นอ่ะ
อา <laughs>
<laughs> ดังนั้นที่แบบก่อนนี้ก็ไม่อาจจะไม่ขนาดนั้นอ่ะ
เออ มั่นใจเลย
แต่พอแบบเอ้ยมีได้ยินได้ยินเสียงเนี้ยได้ยินเดี๋ยวคำว่าสวยสวยสวย
เสียงสะท้อนเข้ามาเรื่อยๆเป็นไง?
เออฉันสวยไหมฉันสวยฉันสวยฉันสวย
ก็รู้สึกว่าสวย ฮึบ ขึ้นมาเลย
มั่นใจขึ้นมาเลย
อา
อันนี้ก็
ทำตัวตรงทำไม?
โอเคถ้ามันเป็น <laughs> ถ้าเป็นเรื่องที่ดีก็ดีไปแต่ถ้าเป็นอ่าแหนหัวเราะแกอ๋อไอแต่ถ้าเป็นเรื่องที่มันแบบสุ่มเสี่ยงหรือมันเป็นความมั่นใจในทางผิดๆผมว่ามันก็อาจจะมีความเสี่ยงเหมือนกัน
<giggles> อืม อา มันก็อาจจะทำให้เราหลงทิศหลงทาง
อ่านี่แหละประเด็นของ
ใช่ไหม?
Echo Chamber เนี่ยมันคือ
อืม
ปลายทางของมันเลยมันคือการทำให้เราหลงตัวเอง
ทำให้เราเข้าใจ
หรือหลง
ไม่ถูกอะคลาดเคลื่อน
เออคือถ้าหลงตัวเองก็ส่วนหนึ่งนะ
อืม
อีกอันนึงก็คือหลงในในข้อมูลที่ตัวเองมี
ที่ได้
อ่า
ที่ถูกสะท้อน สะท้อนกลับมา
ใช่คือประเด็นหนึ่งครับไอ้จริงๆแล้วที่มาที่ไปของการพูดเรื่องนี้เนี่ยปรากฏการณ์ Echo Chamber เนี่ยมันเกิดในในยุคหลังๆที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆคือแต่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่า Echo Chamber มันเกิดมาในเขาเรียกว่าอะไรมันค่อนข้างจะชัดเจนในยุคโซเชียลมีเดีย
อืม
โซเชียลมีเดียเนี่ยในยุคนึงเนี่ยเรายังมีอิสระในการเลือกเนาะ
อืมเราอยากจะดูอันนั้นอันนี้ใช่ไหม?
พูดถึง อ่าพูดถึงพูดถึงคำว่าอิสระก่อนละกัน
อา อืม
คุณพลอยปัจจุบันเนี่ยเวลาที่เปิดไถ Facebook หรือว่าไถไถโซเชียลตัวเองเนี่ย
อา
เห็นอะไรซะส่วนใหญ่คอนเทนต์ประมาณไหน
อุ๊ย <giggles> น้องฟันฟาดอะเหรอ <laughs>
เมื่อกี้เพิ่งโชว์ให้ดู
อา ตอนนี้
คุณพลอยก็ดูดูเด็ก
เด็ก ลูกชาวบ้านกิน
น้อย
ข้าว <chuckles>
เรียกว่า ทารกไหมทารกไหม
ไม่ ๆ ๆ เด็ก เด็ก สอง ขวบ ไม่ทารกสิ
ปฐมวัยยังยังไม่ปฐมวัย
ยังสิ ยัง ก่อนอนุบาลก่อน
ก่อนปฐมวัย
อา
ไม่รู้ว่าเรียกว่าวัยอะไร
อา
ไม่มีลูกด้วยดิ
วัยเนาะ เด็กน้อย
<laughs> เด็กเล็กอ่ะ
อา เด็กเล็กเออ
กินข้าวเอง
อา สอง ขวบ สาม เดือน รับประทานอาหารเองด้วยช้อน
เออ พูดจะไม่ชัดเลย
พูด เออ
แต่ว่าคุณพลอยก็ก็จะดูทั้งวัน
<chuckles> ชอบมาก
แล้วฟีดก็จะเห็นแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม
อา คล้าย ๆ คล้ายๆ
ทรงแบบนี้
ทรงแบบนี้
เอออันเนี้ยอันเนี้ยคือมุมนึงมันก็เกิดปรากฏการณ์ที่การเห็นคอนเทนต์ลักษณะคล้ายๆกันลักษณะเดียวกันเนี่ย
อา อืม
มันจะเห็นได้ชัดมากในยุคที่เราเริ่มมี TikTok
เหรอ แต่ดิฉันว่า อะ อันนี้ อันนี้แชร์ คิดเสียว่าแชร์เนาะ
อ่า ได้
ก็ มา มา มาเป็นแรงมากๆ คือแต่ก่อนอยากจะดูอะไรเนี่ยมันยังมีความหลากหลาย
ครับ
ถูกไหม สมมติว่าคุณตัดไถ ไถหน้า Facebook ไป สมมติว่าเราเคยไปกดไลค์เพจนั้น มันก็จะมีเนื้อหาของ
ครับ
ของเพจนั้น แล้วก็เนื้อหาอื่นๆที่อาจจะใกล้เคียงหรือไม่ได้ใกล้เคียงมาก
เออ อืม
แต่ว่าเราเลือกแล้วล่ะที่เราจะเสพเนื้อหาประมาณนั้น
อ่า
แต่พอมาเป็นหลังๆเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเทคโนโลยีมันทันสมัยมากขึ้นใช่ไหม เราพูดอะไรไปปุ๊บ
มันเหมือนมันรู้
แป๊บเดียว ฟีดก็จะมาเลย สมมติว่าวันนี้อยากจะไปซื้อรองเท้าวิ่งแป๊บเดียวล่ะ
เออ
รองเท้าวิ่งมา หรือบอกว่าวันนี้อยากจะไปซื้อกระทะ
อืม
ใช่ป่ะ หรือเราเสิร์ชหากระทะปุ๊บฟีดโฆษณากระทะมาเลย
ครับ
อันเนี้ยดิฉันที่ที่เริ่มมีความรู้สึกว่ามัน มันแบบเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันมากๆ
เออ
พอหลังจากนั้นแล้วก็ฟีดที่มันขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องราวที่วนอยู่อย่างนี้แหละ
แต่เรายังเรายังเชื่ออ่ะคุณพลอยยังเชื่อว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราเป็นจุดเริ่มต้นถูกไหม
อ่า ใช่ เพราะว่าคิดว่านะ ส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่าเป็นข้อมูลที่เราเปิดเผยใช่
เพราะเราไปค้นหาเพราะเราไปสนใจมันก็เลยมา
ใช่ เพราะเราบอกว่าเราสนใจเรื่องนี้
เออ
ที่เหลือก็เลยตามมาแบบเป็นพรวนเลย
ทีนี้ทีนี้ผมอยากจะชวนคุยอย่างนี้แล้วกัน
อ่า
จริงๆมุมเนี้ยมุมนึงมันอาจจะดูสนุกสนานนะแต่อีกมุมนึงมันก็แอบน่ากลัวนิดนึงกลับมาที่ประเด็นคำว่าอิสระ เราต้องการเนี่ยเราต้องการจากตัวเราเองจริงๆหรือเปล่า หรือเกิดจากสังคมโซเชียลทำให้เราต้องการ
อืม อืม
อย่างเช่นเมื่อกี้สมมติคุณพลอยพูดเรื่องของอ่ะสมมติเราอยากเราอยากวิ่ง
อืม
ทำไมเราถึงอยากวิ่ง เพราะเราเห็นเพื่อนในโซเชียลเราวิ่ง
อ่ะ
สมมตินะฮะสมมติอาจจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องของการสถานการณ์จำลองแล้วกัน
อืมอืม อืม
อาจจะเริ่มจากการที่เราเห็นเพื่อนในโซเชียลเราวิ่ง
อืม
ทีนี้เพื่อนโซเชียลเราเนี่ยทำไมถึงเริ่มวิ่ง
อ่ะ อ่ะ
เขาอาจจะเห็น
อ๋อ
ข้อมูลจากอะไรแบบเนี้ยขึ้นมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าถ้าถ้ามองลึกๆจริงๆเนี่ยมันแปลว่ามันมีคนกำลังทำการเซตเทรนด์อะไรบางอย่างขึ้นมาหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะ <coughs> อ่ะ ก็ ก็เป็นไปได้นะ
เออ
มันก็เหมือน มันก็เหมือนเวลาเราดู YouTube ใช่ไหม แล้วก็ YouTube จะชอบ suggest ว่า
เออ
เนี่ยอะไรนะ more like this อ่า
อ่า
คอนเทนต์คล้ายๆกัน
คือเชื่อว่าเชื่อว่าคอนเทนต์เนี่ยคุณน่าจะชอบ
จ้าจะชอบก็แนะนำให้ก็เหมือน
เขาก็เลย feed มาให้เราเออ
ก็ดึงเข้าสู่เรื่องของ Netflix ก็เหมือนกัน
อ่า
อ่า อะไรแบบนั้น
อันนี้อันนี้อันนี้คือในโลกปัจจุบันเนี่ย
อืม
เรามักจะได้ยินคำว่า เอ ไอ เนาะ
อืม
ซึ่งจริงๆจริงๆกระบวนการพวกนี้มันมันตามศัพท์คอมพิวเตอร์เขาเรียกว่าอัลกอริทึม
อ่า
ก็คือเป็นเอาพูดง่ายๆเหมือนก็เป็นขั้นตอน
อืม
การทำงานของของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นแหละที่มันจะจัดสรรคอนเทนต์มาให้เราเออซึ่ง
ค่ะ เนื้อหามาให้ อ่า
เมื่อก่อนเนี่ย Facebook เนี่ยเขาบอกว่าเราจะเห็นฟีดจากคนที่เราเข้าไปปฏิสัมพันธ์บ่อยๆเช่นสมมติสมมติผมเป็นเพื่อนคุณพลอยแล้วผมเข้าไปมี engagement มีเข้าไปคอมเมนต์รูปภาพเข้าไปเนาะแนะอะไรเงี้ยแล้วแต่ไปกดไลค์กดแชร์อะไรกันว่าไป
อืม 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 ค่ะ อ่า เนาะแนะ <chuckles> อ่า อืม
เวลาคุณพลอยโพสต์มันก็จะเด้งขึ้นมาบนบนฟีดผม
อ่า
อัตโนมัติ
อืม
อะไรเงี้ยแต่ยุคหลังเนี่ยพอมันเริ่มมี TikTok เมื่อกี้ที่บอกไปว่าพอพอมี TikTok เนี่ยผมว่าระบบอัลกอริทึมมันมันเปลี่ยนไป
อืม
เออชีวิตของเราก็จะก็จะเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยี
อืม
ก็คืออัลกอริทึมของ TikTok เนี่ยมันจะมันจะฉลาดไปกว่านั้น คือมันจะเชื่อว่าเราอ่ะจะชอบดูสิ่งที่จากพฤติกรรมของการของการไถของเรา
ที่เราเคยดู
เออมันมันอาจจะไม่ต้องแบบเป็นเพื่อนกัน
อา
ก็เห็นฟีด
ยากไปอีก แบบหมายถึงว่า
เออ
ฉลาด
ฉลาดไปกว่า คือเพื่อนกันอาจจะไม่พูดคอนเทนต์ที่เราชอบก็ได้
<chuckles> อา
เพราะงั้นเราอาจจะไม่เห็นคอนเทนต์เพื่อนเราเลยก็ได้
คือเราจะหลอกเพื่อนน่ะได้ แต่เราหลอก
หลอกโปรแกรมไม่ได้
โปรแกรมไม่ได้
เออว่าเราชอบอะไร
เออ
<laughs> ว่าเราชอบดูชุดว่ายน้ำมากกว่าดูคอนเทนต์ของเพื่อนสมมุตินะ
<chuckles> เออ
เขาไปทักเพื่อนเนี่ยเอ้ยทำทำทรงแบบว่าเอ้ยเพื่อนรักเพื่อนรักแต่จริงๆไม่ได้ต้องการเราแค่ไปดูชุดว่ายน้ำมัน
อา อา
เราแค่ไปดูสุนัขของมันสมมตินะ
อาๆ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นเฟซอ่า TikTok เนี่ยมันจะพยายามเจาะให้เห็นว่าจริงๆแล้วคุณชอบอะไรแล้วมันก็จะ feed เรื่องพวกนี้ขึ้นมาทีนี้มันสำคัญยังไงคือเดี๋ยวอาจจะต้องเบรกกันช่วงแรกแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาจะ
โอ้โฮ ยังไปไม่ถึงความสำคัญ <chuckles>
<laughs> จะเล่าให้ฟังว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยอิสระของการเลือกมันยังเป็นของเราอยู่หรือเปล่า
อา
หรือจริงๆเนี่ยเทคโนโลยีมันมันครอบงำเราไปแล้ว
อ้าว วันนี้ วันนี้มีสาระ
เดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาดูเรื่องสอง
มากๆเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม อาร์ เอ็ม ยู ที Moving Towards Innovative University
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ TwoToneTalk นะคะ
ครับ
คุณไม่ได้พลาดอะไร
ไม่ได้พลาดอะไร
ถ้าคุณยังไม่ได้ฟังช่วงต้นไม่เป็นไร เรามาต่อช่วงนี้เลย สำหรับคนที่ฟังช่วงต้นไปแล้วก็คิดว่าเป็นน้ำจิ้ม
ก็จะรู้สึกว่าฟังอะไรไป
อ่า
<laughs> อ่าแต่มันมีประเด็นอยู่
คนที่ฟังช่วงต้นไปแล้วก็ไม่ต้องฟังช่วงนี้ก็ได้ ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้พอยยังไม่เข้า
อ่า
อ่าจะมาเข้าตรงนี้แหละประเด็นคือเอ่อเมื่อกี้เราเราย้อนกลับไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า อืม
เราเนี่ยยังมีอิสระภาพในยังมีอิสระในการเลือก
เลือกเนื้อหา
เออ
ที่เราจะ จะดูจะ
จะจะรับชม
รับชมหรือเปล่า
อยู่จริงๆหรือเปล่า
กับสื่อโซเชียลมีเดีย
อ่าโดยเฉพาะการที่มี TikTok เข้ามานะครับ
อ่า
คือผมว่าผมมันรู้สึกอ่ะอยากจะเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้ว่า คุณ <coughs> พลอยเคยดูหนังเรื่อง The Matrix ไหม
อืม โอ้โห นานมาก
อ่า The Matrix มันเป็นเรื่องของการที่อ่าปัญญาประดิษฐ์มันเข้ามาครองโลกกับพูดง่ายๆ
นั่นคือก่อนที่จะมีปัญญาประดิษฐ์
เออ
หนัง หนัง ถูกไหม หนังสร้างขึ้นมาอ่า
ในยุคนั้นในยุคนั้นอ่ามันถูกสร้างขึ้นมาโดยที่บอกว่าวันหนึ่งที่คอมพิวเตอร์มันฉลาดกว่ามนุษย์
อ่า
แล้วมนุษย์เนี่ยพยายามจะปิดมันด้วยการพยายามจะจะถอดปลั๊กมันเอ่อไอไอเครื่องในเรื่องนั้นกันนะในเรื่องเนี้ยก็คือว่าอ่ามันใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์
อืม
มนุษย์ก็จะฉลาดจัดๆเลยคือสร้างเมฆขึ้นมาปกคลุม
ไม่ให้มีแสงอาทิตย์
ไม่ให้แสงอาทิตย์ลอดเข้ามาได้
อืม
มันก็เลยจับมนุษย์นี่แหละมาเป็นแบตเตอรี่
อุ๊ย
อ่าให้ให้มนุษย์ฝันให้มีชีวิตแต่ว่ามีชีวิตในหลอดแก้วนะแล้วก็สร้างโลกจำลองขึ้นมาให้เราแบบมีชีวิตแค่ในโลกจำลองเขาบอกว่าการฝันของมนุษย์เนี่ยมันสร้างพลังงานไฟฟ้าขึ้นมา
ค่ะ อืม อืม
จำนวนหนึ่งก็เท่ากับว่าเราเป็นเซลล์แบตเตอรี่ให้กับให้กับคอมพิวเตอร์ประมาณนั้นอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของ
อ่ะ
The Matrix ทีนี้ผมแค่อยากจะจะโยงขึ้นมาว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี้ยเรามีอิสรภาพในการเลือก
อืม
ที่จะเสพคอนเทนต์ต่างๆจริงหรือเปล่า
อืม
เราย้อนกลับไปว่าอย่างในอย่างในเรื่องของตัว TikTok อะครับ
อืม
หรือในโลกความเป็นจริงนี้ก็ได้นะเอาพูดตรงๆผม อันนี้อาจจะคอนเทนต์มันอาจจะมีความ เอ่อ เขาเรียกอะไรหมิ่นเหม่นิดนึง แต่อยากให้อยากให้มองในมุมของความของความรู้หรือว่าลองมานึกภาพไปด้วยกันแล้วกัน
อา อา
สมัยก่อนเนี่ย
อืม
ไอการที่จะดูจะหาดูรูปผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำไม่ต้องระดับบิกินี่นะเอาแค่ชุดว่ายน้ำก็พออ่ะว่าวิวประมาณนึงอ่ะ
อา อา ชุดว่ายน้ำธรรมดา อา อืม
มันต้องไปดูในสื่อประมาณไหนอ่ะ
อุ๊ย นิตยสารไหม?
เออมันต้องเป็นนิตยสารเฉพาะของมันเป็นอาจจะเป็นนิตยสารแฟชั่น
อา ใช่ อา
หรือเป็นอีเวนต์สำคัญที่จะเห็นดาราถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยผมว่า
อาที่ อา
Instagram เนี่ย
อืม
คุณผู้ฟังลองไปเช็คดูก็ได้ลองไปเปิดดูแล้วผมไม่แน่ใจคุณพลอยจะมีไหมคือแบบไม่รู้เหมือนกันมันมันรู้สึกแค่ว่าการถ่ายชุดว่ายน้ำของผู้หญิงมันเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งไหมมันเป็นมันเป็น
อืม ของอะไร?
มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนกับเป็นจุดเช็คอินหนึ่งไหมที่ที่น่าจะต้องมี
แล้วแต่นะ ดิฉัน ดิฉันมองแล้วแต่คน
อืม
แต่หมายถึงว่า ถ้าคุณต๋าจะพูดในมุมว่า การถ่ายชุดว่ายน้ำแล้วโพสต์ลงในสื่อ Social Media
เออ
ง่ายขึ้นไหม อันนี้คำตอบคือทำได้ง่ายขึ้น
อ่า ง่ายมาก
ผู้หญิงก็ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจใด ๆ
ใช่ไหม
ใช่
มันเหมือนกับมัน
มันเหมือนกับใส่ชุด ก็ใส่ชุด ชุดทำงานโพสต์
เหมือนเป็นมาตรฐานที่แบบยอมรับกันได้แล้ว
ไม่ ไม่ ไม่กล้าใช้คำว่ามาตรฐาน แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทำได้โดยไม่
ไม่ต้องขอใคร
ตะขิดตะขวงใจ เออไม่ต้องขอใคร
เออ ไม่รู้สึกว่าแต่
แต่กับดิฉันนะหมายถึงคนยุคดิฉัน
ครับ อ่า
กับ Gen X ที่มีความคิดแบบนี้ด้วย แต่ถ้าเป็น
อ่า
Gen X ที่มีความคิดอีกแบบหนึ่งก็อาจจะไม่ใช่ แต่ถ้าถามรุ่นอื่นไม่รู้
อืม
เดี๋ยวถ้าสมมุติถามนักศึกษา นักศึกษาจะไม่รู้สึกอะไรแล้ว
อาจจะแบบธรรมดาเป็น่เรื่องธรรมดา
ใช เพราะว่าเขาเห็นอย่างงี้มาตั้งแต่ เขาเกิด
เออ
อา
อันนี้อันนี้คือประเด็นคือ แค่ <coughs> อยากจะชวนคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันเกิดจากความต้องการของเราจริงๆหรือเปล่า
อา
ที่อยากจะใส่
หรือ คุคุณต่ากำลังจะพูดว่า
ชุดว่ายน้ำ
เพราะเราเห็นคนอื่นทำ
ใช่เพราะ
เราก็เลยทำได้เราก็คิดว่าเราทำได้
เพราะมันถูก เพราะมันถูกเซตโดยโดย trendsetter
อา
สักอย่างซึ่ง
โดยที่
อ่าโทษทีโทษทีที่พูดแทรกประเด็นอ่า trendsetter ที่หมายถึงก็คือว่าถ้ามองว่ามันเป็นคนเนี่ย
อืม
มันก็ยังพอเข้าใจได้นะแต่ถ้า
อา เผอิญว่าเป็นเอไอ
ถ้า
อา
เออถ้าโปรแกรมเมอร์เป็นคนบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนทำ
อืม
ผมไม่ได้เป็นคนพยายาม feed รูปนี้ใส่ใส่หน้าจอของคุณนะแต่เป็นเอ
อืม อืม
ไอ
อืม
ที่มันวิเคราะห์แล้วว่าคุณน่ะชอบเรื่องแบบนี้
อืม
เขาก็เลยจัดมาให้
ก็เลยรู้สึก เพราะเราก็เห็นเรื่อย ๆ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
อ่า
อา
มันก็เลยกลายเป็นความเคยชินแล้วก็เป็นเป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม ก็โอเค ไม่รู้ แต่ถ้าถามส่วนตัวดิฉัน ดิฉันไม่โพสต์ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้สวย หมายถึงว่าถ้าตัวเองใส่แล้ว แล้ว แล้วถ่ายมันไม่สวย ถ้าจะโพสต์ก็อาจจะต้องเป็นมุมที่
อ่าอ่า
มุมที่ดูรู้สึกว่าสวย
เออ
ไม่โป๊
เออ
อะไรแค่นั้นเองแต่ถ้า
อันนี้อันนี้อาจจะเป็นเรื่องเรื่องเบาๆเรื่องเล็กน้อยที่แบบว่าอ่าโอเคในระดับที่รู้สึกว่ามันยอมรับได้
อา ค่ะ
คือพูดตรงๆผมเนี่ย Instagram ผมเนี่ยมีคนติดตามน้อยมาก
อืม
แต่ผมติดตามคนเป็นหมื่นเลย
<laughs> ก็คือเอาไว้ส่องคนอื่นนั่นเอง
อ่ะผมใช้เกณฑ์ในการติดตามเรื่องอย่างนี้เลย เปิดไปเจอปั๊บ
อา
ติดตามติดตาม
อ๋อ มีแบบนี้ ฟอลโลว์เลยทันที
<laughs> เพราะงั้นเพราะงั้นเนี่ยโอ้โหทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหผู้หญิง
<chuckles> หน้าฟีดเรามีแต่แบบนั้น
ผู้หญิงสวยในโลกนี้มันมีเป็นล้าน
เยอะมาก อา
<laughs> มันเยอะจริง
แต่คุณตาหารู้ไหมว่าผู้หญิงสวยอันนั้นน่ะที่เห็นน่ะมัน
ๆก็อาจจะผ่านโปรแกรมมาแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นผมผมมองว่าเขาพยายามละ
ใช่ อืมเขา อา
เขาพยายามจะสวยผมก็โอเค
<laughs>
<laughs> ทีนี้ย้อนกลับมาอีกนิดนึงว่าไอ้นี้มันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาหรืออาจจะเรื่องเรื่องระดับที่เราเข้าใจได้เพราะเราเห็นกันทั่วไปอย่างที่คุณทอยบอก แต่มันจะมีมันจะมีอะไรที่มันหนักข้อกว่านั้น อย่างเช่นพวกเอ่อ challenge น่ะ challenge ที่ค่อนข้างจะวาบหวิวอะ
อืม
ไม่รู้คุณพลอยเคยเห็นบ้างไหมไอ้ประมาณอ่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นไอ้การ swipe ที่มันเป็นการให้ผู้หญิงมาทำท่าเช็ดกระจกอะแล้วมันจะมีเพลงอะฟาบฟาบฟาบเนี่ย
อ๋อ ยังไม่เห็นยังไม่เคยเห็นเลยเหรอ?
แต่มันนานแล้วนี่มันนานแล้วเออคือพอสะบัดสักครั้งที่สามครั้งที่สี่อะ
อา อืม
จากที่ชุดธรรมดามันจะเป็นแบบบางทีก็นูดเลยนะ หรือบางทีก็แบบเป็นชุดชุดชั้นในอะไรเงี้ยที่มันแบบดูโป๊ๆหน่อย
อ๋อเหรอ? อา อา
เออซึ่งมันก็จะแบบแป๊บขึ้นมา อาจจะเอาแขนบังไว้อะไรเงี้ยตามกฎของของของสังคมออนไลน์ว่า
อา
กฎของเราเนี่ยยอมรับได้ถ้าไม่เห็นอ่า
อา ท่านอา
ปลาย
อา
ปทุมทันอะไรเงี้ย
อา
อ่าอะไรเงี้ยคือถ้าปิดไว้น่ะถือว่าถือว่าผ่าน
อืม
แต่ว่าแก้หมดแล้วนะ เออ แต่ผ่านอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นไอ้การสไวด์เนี่ย
เออ ก็มีกฎเอาไว้นิดหนึ่งอืม
เออมีกฎกฎเอาไว้หน่อยไม่งั้นมันจะแพม
อืม อืม
อ่าเนี่ยกฎของโซเชียล
อืม
ไอ้สไวด์แบบเนี้ยคือมันทำให้คนให้ผู้หญิงจำนวนไม่น้อย
อืม อืม
สามารถที่จะถอดเสื้อผ้าออกมาโดยที่ไม่มีใครบังคับเลยนะนึกออกไหมไม่มีใครไปไปบังคับให้ถอดเลยแหละ
อืม อืม
เออแต่คำถามคือถามผู้ชายเนี่ยถามว่ารู้สึกไงผมก็
อืม
ขอบคุณครับ
แต่ก็คงไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนไหม?
ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกคน
เออ หมายถึงว่า ใช่เปล่า?
ไม่ใช่ทุกคนแต่ว่ามั่นใจว่าคือเรื่องแบบนี้มันมันมันเกิดจากกระบวนการแบบนี้ไงเป็นกระบวนการที่พอเขาเห็นว่าคนอื่นก็ทำได้
เออ อา ๆ อืม
มันมีการมันมีเสียงสะท้อนแบบเนี้ยความเห็นคอนเทนต์ลักษณะเดียวกันเนี่ย
อืม ค่ะ
บ่อยๆเข้าก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ใช่ ใครบอกใคร ๆ ก็ทำกัน
เออเพราะใครๆก็ทำกันแต่ว่าจริงๆแล้วใครๆก็ทำกันเนี่ยมันมันทำกันจริงๆหรือเปล่าย้อนกลับมาที่คุณพลอยบอกเมื่อกี้มันคงไม่ใช่ทุกคนที่จะมาทำสไวด์ทำ challenge นี้ใช่ไหมเขาอาจจะไปเลือกไปเต้นอย่างอื่นไป
อา อืม อืม อืม
เล่นเพลงที่มันน่ารักน่ารักก็ได้
อา
ซึ่งมันอาจจะไม่ต้องโป๊เปลือยก็ได้แต่คนที่อยู่ในอยู่ในกลุ่มที่
อืม
เอ ไอ มันเซตไปแล้วอะ
อืม
อยู่ใน Echo Chamber
อืม
กลุ่มนี้ไปแล้วอะ
อืม
มันก็จะมีพฤติเขาก็จะมีพฤติกรรม
เรามีวิธีถอนออกมาไหม?
อ่า
เออ นี่นะ ตั้งแต่อัดรายการมานี่ยังไม่เลื่อนสไลด์ <chuckles>
ใช่ วิธีการเขาบอกว่าการออกจาก Echo
ทำยังไง?
Chamber เนี่ยเอาเข้าจริงๆผมว่าถ้าอยู่ในถ้าอยู่ในลูปของของโซเชียลไปแล้วนะส่วนตัวผมเองนะผมรู้สึกว่ายากมาก
อืม อืม อืม
คือถ้าเรายังยังไถ
ปิด แอ็กเคานต์ ไปเลย <laughs> ยากุตะ
เออ ถ้าเรายังไถไถ
<laughs>
TikTok อยู่
ไปเลือกไถอย่างอื่นได้ไหม ไถช่องอื่น ดูหมา ดู แมวนะ
มันก็จะฟีดกลับมาอยู่ดี
เผื่อฟีดมันเปลี่ยน
มันก็จะมันก็จะกลับมาอยู่ดีเพราะว่าสุดท้ายอย่างที่บอกช่วงเวลาที่เราใช้กับมันไปอ่ะเหมือนคุณพลอยดูเด็กกินข้าวเนี่ย
อืม <laughs>
สมมติว่าดูมาเกือบ
เออ
ครึ่งมาสองปีอ่ะ
อา
อยู่ๆมันจะเปลี่ยนไปดูอย่างอื่นไปดู
อันนี้ดิฉันเพิ่งดูนะ บอกเออ
แมวกินไก่เนี่ยมันก็มันก็ยากนะเออ
ก็อาจอา
เพราะงั้นเพราะงั้นผมว่าโอกาสแบบนี้มันค่อนข้างจะยากทีนี้ทีนี้เอ่อวิธีการคือสำหรับผมนะอาจจะอาจจะต้องแบบ
อืม
leave ตัวเองออกมาจากโซเชียลตรงนั้นนะครับหรือวิธีการถ้ามันเป็นโซเชียลแบบอื่น
พักก่อน
เออเขาบอกว่าการรับข้อมูลคือถ้าเป็นการเมืองอะถ้าเป็นลักษณะการเมืองบอกว่า
อืม อาช่วงนี้น่าจะการเมืองดุเดือด
อาจจะต้องรับข้อมูลจากหลายๆสื่อ
อา อา
เอามาประเมินร่วมๆกันอันเนี้ยผมว่าด้านหนึ่งเนาะเรื่องการ trendsetter บางทีเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าเรื่องของ Echo Chamber เนี่ยบางทีประเทศเราเนี่ยมันก็มีโหมดเนี้ยอยู่เยอะ
อืม อืม
โดยเฉพาะคนที่ปักใจเรื่องการเมืองเนี่ย
อืม
ทั้งฝั่งที่เชียร์และฝั่งที่ไม่เชียร์นะ
อืม
คือมันจะมีและและคนที่คนที่ค้านและคนที่ไม่ค้านด้วยนะคน
อืม
คนที่เขาเรียกอะไรฝั่งสนับสนุนหรือฝั่งที่แบบคอยค้านอ่ะ
คอยค้าน
เพราะว่าคนเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเช็คตัวเองเหมือนกันนะครับว่าถ้าเรารับข้อมูลอยู่ฝั่งเดียว
อืม
เราอยู่กับคนกลุ่มเดียว
อืม
แล้วเราก็ได้ยินแต่เรื่องราวประเภทเดียวกันเออด้านเดียวที่เราที่เราอยากอยากได้ยินน่ะ
ด้านเดียว <coughs> อืม
สุดท้ายมันก็จะเป็นโหมดอย่างนี้เหมือนกันนะ
อืม
คุณก็จะกลายเป็นเป็นหน่วยทะลวงฟันที่แบบจะทะเลาะกับฝ่ายตรงข้ามโดยไม่สนไม่สนอะไรเลย
บางทีก็คิดถึงหนังสือพิมพ์ที่ไปซื้อมาอ่านอะไรงี้บ้างเนาะ
อ่า
แบบ ที่แบบว่ามันมีหลาย ๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่หลายๆกรอบหลายๆหลายๆคนพูดอ่ะ
หลาย ๆแบบให้เออ
คนนั้นพูดอย่างนั้นคนคนนั้นพูดอย่างนี้อะไรเงี้ย่
ใช
มันกลายว่าตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องมีแกนนำม็อบ
อืม
เราก็สามารถอยู่ในม็อบในในจินตนาการอ่ะ
ม็อบ อืม <chuckles>
ได้เลยนะ
ของตัวเอง <chuckles>
เออโดยโดยที่ไม่ต้องแบบไปอยู่หน้าเออไม่ต้องไปรวมกันตรงกลางแล้วก็มีคนมาคอยไฮปาร์คอยู่ตรงกลางอ่ะ
อืม อืม ดิฉันว่าพักบ้างอะไรบ้าง
เออ
เนาะ บางทีว่ายัง สัปดาห์นี้ยังว่าจะ ค ชวนคุยเรื่องแบบว่า เออ พักเรื่อง เสพข่าวเสพอะไรไปบ้าง
การเมืองใช่ไหม
เออ อะไรอย่างเงี้ย ไปดูโลกอื่นเขาบ้าง ไปดูประเทศนู้นประเทศนี้ อะไรอย่างเงี้ย แบบไปบ้าง จะได้แบบ แป๊บหนึ่ง หยุดแป๊บหนึ่งก่อน แล้วเราก็ค่อยกลับมาตามว่าเออมัน
อืมอืม แต่ตอนนี้ตอนนี้สนุกมากมาจะบอกว่าสนุกก็ไม่เชิงเอาเป็นว่าผมว่านะมุมนึงเนี่ยคนที่ทำข่าวการเมืองเนี่ยบางทีก็ก็ตามกระแสเกิน
อืม ก็อีก เยอะเกิน
ปั่นเกิน
เออ อันนั้นเห็นด้วย
คือไม่คิดจะเบรกไม่คิดจะแบบหาหลักในการเล่าเรื่องเลยอ่ะ
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นก็ไหลตามไปเรื่อยๆนั่น
แถมบางทีก็ใส่ฟืนใส่อะไรไป
เออบางที
ตัดมาเฉพาะบางท่อน
บางทียังไม่มีอะไรก็ไปเติมให้มันให้มันมีประเด็นขึ้นมาเพราะงั้น
อา อา ดูจน อืม เหนื่อย
อะไรนะ
แบบว่าแบบบางทีดูจนเหนื่อย
ดูจนเหนื่อย
<chuckles>
เพราะงั้นอันนี้คนที่ตามการเมืองนะปัจจุบันก็อาจจะต้องแบบ ตอนนี้มันมันเป็นโหมดอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดเราเราเราฟังอะไรฝั่งเดียวเราก็จะเหนื่อยไปกับเรื่องแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าถ้าเอ่อเขาเรียกอะไรพรรคที่เราชอบไม่ได้อย่างใจเนี่ย
อืม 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 อืม
มันก็จะท้อเนาะหรือในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราก็ฟังข้อมูลอย่างเดียวเหมือนกัน
อืม อา
เราก็จะโกรธเราก็จะเกลียดเขาแบบ
เออ
ไม่ให้เขาผุดให้เกิดเลย
เออ
เดี๋ยวเขายังไม่ทันทำงานเลยก็ไปแบบไปไล่เขาไป
เออ <chuckles> เออ
ก็งงแล้วไอ้คนที่ผ่านมามันดีขนาดไหน
อะไรอย่างงั้นน่ะ
คือไม่อยากจะพูดอะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าสงสารพี่ธเนศเอาเป็นว่า
เออ <laughs>
เอาเป็นว่า แต่ละคนอ่ะพยายามฟังข้อมูลให้เยอะๆแล้วกันพยายามดูสิ่งที่อยู่รอบข้างแล้วก็กลับมาย้อนดูโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวเองนิดนึงว่า
อืม อา
ณปัจจุบันเนี่ยอิสรภาพยังเป็นของคุณอยู่หรือเปล่า
อา เออ แหมจบสวยจริง
ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน
ๆ อะ
นี่เวลาเกินแล้วด้วย
ไปควานหาอิสรภาพกัน ยังไงพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ
ครับ
ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official แอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ